สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา 9:42 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายก ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นทรงเป็นประธานพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2567 และพระราชทานเหรียญรางวัลแก่การศึกษาแก่นักเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าโอกาสนี้ทรงเจิมตำราเรียนเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจพร้อมทางพระราชทานพระราชวโรกาสให้หัวหน้านักเรียนในร้อยนำสวดมนต์ไหว้พระและไหว้ครูเสร็จแล้วผู้แทนนักเรียนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผ่านดอกไม้ธูปเทียนสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรับราชการเป็นอาจารย์ส่วนการศึกษาโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2523 ทรงทุ่มเทพระวิริยะอุตสาหะโดยเฉพาะงานบริหารจัดการและการสอนของกองวิชาประวัติศาสตร์รวมถึงงานวิชาการด้านต่างๆเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของนักเรียนในร้อยให้มีประสิทธิภาพสูงสุด จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนในร้อยเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเหรียญรางวัลซึ่งในปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนในร้อยชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นปีที่ 4 มีผลการศึกษาอยู่ในเกณฑ์ได้รับพระราชทานเหรียญรางวัลรวม 522 นาย แบ่งเป็นรางวัลการศึกษาทางวิชาการดีเลิศได้รับพระราชทานเหรียญทองคำ 21 นาย รางวัลการศึกษาทางวิชาการดีมากได้รับพระราชทานเหรียญเงิน 172 นาย รางวัลการศึกษาทางวิชาการดีได้รับพระราชทานเหรียญทองแดง 192 นาย และเหรียญรางวัลการศึกษาทางวิชาทหารดีเลิศได้รับประทานเหรียญทองคำ 4 นาย รางวัลการศึกษาทางวิชาทหารดีมากได้รับพระราชทานเหรียญเงิน 71 นาย และรางวัลการศึกษาทางวิชาทหารดีได้รับพระราชทานเหรียญทองแดง 62 นาย ปัจจุบันสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการพิเศษโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าโดยในปีการศึกษา 2567 ทรงสอนวิชา คือชั้นปีที่ 4 วิชาประวัติศาสตร์รัสเซียและชั้นปีที่ 5 วิชาประวัติศาสตร์ร่วมสมัยแม้ปัจจุบันจะทรงเกษียณอายุราชการแล้วแต่ยังเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าในโอกาสสำคัญและยังทรงรับเป็นทูลกระหม่อมอาจารย์ทรงนำนักเรียนในร้อยไปทัศนศึกษาดูงานเปิดโลกกว้างให้เข้าใจวัฒนธรรมและสังคมอื่นๆเมื่อสำเร็จการศึกษาจะได้เป็นนายทหารที่ดีของประเทศชาติต่อไป เวลา 14:59 น.เสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาววิลาวัณย์ วณดุรงวันกรรมการและเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนานำนายพงศธรเอื้อมงคลชัยประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาในการสนับสนุนโครงการสร้างสระน้ำเพื่อพระราชทานแก่เกษตรกรที่ขาดแคลนแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์จังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดศรีสะเกษ นายเกียรติศักดิ์เทพพดุงพรกรรมการบริหารบริษัทเทพพดุงพรมะพร้าวจำกัดและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี 2566 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ในโอกาสนี้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินในนามของครอบครัวสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล รองศาสตราจารย์อุไรพันธ์เจนวนิชยานนท์อธิการบดีมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรตินำผู้บริหารอาจารย์เจ้าหน้าที่และนักศึกษามหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2567 พลเอกธนรัตน์ หิรัญบูรณะและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2567 นายวิบูลย์ เลาหะพงษ์ชนะประธานกรรมการบริษัทกรุงไทยแทรคเตอร์จำกัดและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารโครงการปรับปรุงซ่อมแซมห้องปฏิบัติการทางภาษาและห้องวิทยาศาสตร์โรงเรียนวัดนาราบวิทยาตำบลนาน้อยอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านในโอกาสนี้นำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนโครงการดังกล่าวดังนี้นายกิติพงษ์เตรัตนชัยและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน นางระมนชินวงศ์วรกุลผู้แทนครอบครัวนายวิชิตชินวงศ์วรกุลเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน นายสมศักดิ์ถนอมวรศิลป์และครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน นางสาวกฤตยาเล่าหะพงษ์ชนะผู้แทนครอบครัวนายประจักษ์และนางกนกพรกาญจนะพิมลกุลเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน นายสมเกียรติเหล่าทวีสุขและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารโครงการปรับปรุงซ่อมแซมห้องปฏิบัติการทางภาษาและห้องวิทยาศาสตร์โรงเรียนวัดนาราบวิทยาตำบลนาน้อยอำเภอนาน้อยจังหวัดน่าน รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงดุจใจชัยวนิสิริผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนำประธานโครงการแบรนด์พลังเลือดใหม่ต่อพลังชีวิต 2566 และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากการจัดโครงการดังกล่าวและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของต่างๆเพื่อสนับสนุนกิจการของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการประกวดกิจกรรมแต่งเพลงสั้นเชิญชวนบริจาคโลหิตและผู้ชนะการประกวดกิจกรรมรณรงค์เพื่อบริจาคโลหิตของกลุ่มเยาวชนระดับอุดมศึกษาจากโครงการเต็มใจมูลนิธิดั่งพ่อสอนร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายเอกมลแพทยนันท์นายกสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยนำคณะกรรมการบริหารสมาคมและคณะกรรมการบริหารกองทุนส่งเสริมและพัฒนาการใช้อักษรเบรลแห่งชาติพร้อมด้วยผู้บริหารองค์กรของคนตาบอดเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานการจัดการประกวดการอ่านและเขียนอักษรเบรลครั้งที่ 28 ในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการประกวดร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนำคณะผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการและผู้เกี่ยวข้องในการจัดสร้างห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดหนองคายซึ่งได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้เข้าร่วมโครงการจัดตั้งเป็นลำดับที่ 112 เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแผ่นศิลาฤกษ์เพื่อทรงพระสุรายและทรงเจิมในโอกาสนี้ได้สมภพสมิตสิริผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานแผ่นศิลาฤกษ์สำหรับนำไปประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ห้องสมุดดังกล่าวด้วย นางสาววิลาวัณย์ วณดุรงวันกรรมการและเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนานำนายลวรณแสงสนิทประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ 5 ธันวาคม 2567 นางมาลีตั้งศิลป์ประธานกรรมการโรงแรมแม่น้ำรามาดาพลาซ่าและประธานกรรมการมูลนิธิตั้งศิลป์อุปถัมภ์นำคณะผู้บริหารโรงแรมและมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2567 และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร เวลา 17:27 น.เสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตทรงเป็นประธานการประชุมสามัญคณะกรรมการบริหารมูลนิธิสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประจำปี 2567 ซึ่งมีระเบียบวาระต่างๆอาทิรายงานกิจการและผลการดำเนินงานของมูลนิธิสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประจำปี 2566 สรุปผลการดำเนินงานของสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัด 12 จังหวัด พุทธศักราช 2566 ความก้าวหน้าการดำเนินงานสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์พิจิตรและร้อยเอ็ด การรับรองงบดุลของมูลนิธิ และการปรับปรุงตราสารมูลนิธิสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์
ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันพระบรมราชชนกประจำปีการศึกษา 2565 เวลา 10 นาฬิกาวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมอาคารกิติยาคารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันพระบรมราชชนกประจำปีการศึกษา 2565 โดยวันนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์1คนและผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทและตรีเข้ารับปริญญาบัตรรวม 1,252 คน โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ให้โอวาทความว่าการปฏิบัติงานด้านสุขภาพให้สำเร็จผลสมบูรณ์นั้นผู้ปฏิบัติจำเป็นต้องมีความพร้อมใน3ด้าน 1คือความพร้อมด้านวิชาการกล่าวคือจะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ที่ลึกซึ้งกว้างขวางโดยเฉพาะอย่างยิ่งความรู้ทางการแพทย์การพยาบาลและการสาธารณสุขเพื่อให้พร้อมที่จะทำหน้าที่เผยแพร่องค์ความรู้และดูแลรักษาผู้ที่มีปัญหาสุขภาพ 2 ความพร้อมด้านร่างกายและจิตใจกล่าวคือจะต้องเป็นผู้ที่ดูแลสุขภาพกายสุขภาพจิตของตนให้พร้อมให้สมบูรณ์แข็งแรงอยู่เสมอเพื่อให้พร้อมที่จะรับหน้าที่อันหนักและสำคัญตลอดจนพร้อมปฏิบัติงานในสถานการณ์ต่างๆซึ่งต้องนำความรู้ไปปรับใช้ให้เหมาะสมและทันต่อเหตุการณ์ 3 ความพร้อมด้านคุณธรรมจริยธรรมกล่าวคือจะต้องเป็นผู้ที่มีจิตใจและความประพฤติที่สุจริตมีความเมตตาปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์รับผิดชอบต่อหน้าที่และพร้อมที่จะเสียสละอุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมจึงขอให้บัณฑิตทั้งหลายผู้กำลังจะออกไปปฏิบัติงานด้านสุขภาพตั้งใจพยายามเสริมสร้างความพร้อมทั้ง3ด้านดังกล่าวให้ครบถ้วนแต่ละคนจะได้สามารถปฏิบัติงานสร้างสรรค์ความสำเร็จและความเจริญก้าวหน้าให้แก่ตนเองและประเทศชาติได้อย่างบริบูรณ์
องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์เพื่อติดตามการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี 2567 ที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณ 10 โครงการหลักประกอบด้วย 105 โครงการย่อยในปีนี้มุ่งเน้นผลลัพธ์ในการยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนในด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและการศึกษาในพื้นที่ 102 หมู่บ้านและ 35 โรงเรียนขนาดเล็กของจังหวัดสุรินทร์พร้อมรับฟังกระบวนการยกระดับสมรรถนะภาษาอังกฤษสำหรับนักศึกษาปีนี้มีผลลัพธ์เพิ่มขึ้น50%และกระบวนการขับเคลื่อนยกระดับการผลิตครูตามรูปแบบการผลิตบัณฑิตและพัฒนาครูฐานสมรรถนะของกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศที่ได้รับการรับรองจากครุสภาและของคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ทั้งกระบวนการเสริมประสิทธิภาพคณาจารย์และปรับปรุงหลักสูตรโดยได้เยี่ยมชมการจัดการศึกษาเพื่อการกีฬาที่มุ่งผลิตครูพละศึกษาบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาและการผลิตบัณฑิตครูวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นบุคลากรครูสาขาขาดแคลนที่มีผลต่อการพัฒนาประเทศตามนโยบายด้านสังคมและเศรษฐกิจแห่งชาติ
องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ที่จังหวัดอุบลราชธานีและศรีสะเกษ พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีรองประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุขเริ่มจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดอุบลราชธานีรับเด็กและเยาวชนควบคุมตัวตามคำสั่งของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดใน 4 จังหวัดคืออุบลราชธานีศรีสะเกษอำนาจเจริญและยโสธรมีเด็กและเยาวชนในความดูแล 122 คนมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวเรือให้บริการด้านสุขภาพมีเด็กป่วยจิตเวช 15 คนหากต้องรักษาโดยแพทย์เฉพาะทางจะส่งไปที่โรงพยาบาล 50 พรรษามหาวชิราลงกรณ์ในพระสังฆราชูปถัมภ์ซึ่งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายหรือโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์จังหวัดอุบลราชธานี ส่วนศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขต 5 จังหวัดอุบลราชธานีมีเด็กและเยาวชนชายหญิงในความดูแล 206 คน ส่วนใหญ่กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดมีการตรวจสุขภาพประจำปีจัดกิจกรรมเพื่อการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูและให้บริการด้านสุขภาพจิตและจิตเวชจำแนกและเข้าสู่การแก้ไขบำบัดฟื้นฟูตามโปรแกรมบำบัดยาเสพติดของกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวเรือโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีและสมาคมมะเร็งนรีเวชไทยให้ความรู้เกี่ยวกับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ทั้งการตรวจหาเชื้อ HIV และซิฟิลิสที่โรงพยาบาล 50 พรรษามหาวชิราลงกรณ์อำเภอเมืองเป็นโรงพยาบาลทั่วไปขนาด 280 เตียงให้บริการด้านสุขภาพแด่พระสงฆ์สามเณรและประชาชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตลอดจนเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายดูแลเด็กและเยาวชนในสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดอุบลราชธานีและศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขต 5 ปัจจุบันมีเด็กและเยาวชนไปรักษาไม่มากเนื่องจากมีแพทย์ไปให้บริการในสถานพินิจและศูนย์ฝึกอย่างต่อเนื่อง สำหรับโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์เป็นโรงพยาบาลขนาด 1,188 เตียง มีศูนย์เชี่ยวชาญพิเศษ 5 ด้านได้แก่โรคมะเร็ง โรคหัวใจ อุบัติเหตุ ทารกแรกเกิด และการปลูกถ่ายอวัยวะ เป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายของเรือนจำกลางอุบลราชธานี จัดมุมปันสุขสำหรับเป็นห้องพักคอย ก่อนส่งตัวไปตรวจตามอาการ ส่วนใหญ่ป่วยเป็นวัณโรค โรคระบบทางเดินอาหาร และผู้ป่วยเบาหวานไปรักษาแผล และที่เรือนจำกลางอุบลราชธานีควบคุมผู้ต้องขังกำหนดโทษไม่เกิน 30 ปี มีผู้ต้องขังชายหญิงรวม 4,735 คน มีการดำเนินงานด้านสุขภาพอาทิ คัดกรองวัณโรครายใหม่ ด้วยรถเอ็กซเรย์ระบบดิจิทัลพระราชทาน คัดกรองมะเร็งเต้านม และมะเร็งปากมดลูก ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ เป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย โรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี เข้าไปให้บริการสัปดาห์ละ1ครั้ง ทันตกรรมเดือนละ2ครั้ง มีจิตแพทย์ตรวจรักษาผ่านระบบ Telepsychiatry เดือนละ2ครั้ง ปัจจุบันมีผู้ต้องขังป่วยจิตเวช 317 คน ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ ดำเนินงานตามมาตรฐานสิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐาน ผ่านเกณฑ์ทั้ง 10 ด้าน ในช่วงบ่ายเดินทางไปตรวจเยี่ยมเรือนจำจังหวัดศรีสะเกษควบคุมผู้ต้องขังกำหนดโทษไม่เกิน 15 ปี มีผู้ต้องขัง 1,900 คนดำเนินงานเพื่อสุขภาพอนามัยอาทิคัดกรองหาเชื้อซิฟิลิสไวรัสตับอักเสบซีและ HIV ในผู้ต้องขังรายใหม่ทุกรายคัดกรองมะเร็งปากมดลูกจัดทำห้องแยกสำหรับตรวจรักษาผู้ต้องขังป่วยวัณโรคมีโรงพยาบาลศรีสะเกษตรวจเข้มโรคทั่วไปและทันตกรรมการตรวจสภาพจิตประเมินตรวจรักษาบริการคลินิกคลายเครียดหากผู้ต้องขังมีอาการฉุกเฉินสามารถเข้าตรวจในรูปแบบของ telemedicine ปัจจุบันมีผู้ต้องขังป่วย 247 คน ส่วนมากป่วยด้วยโรคจิตเวช โรคผิวหนัง โรคระบบทางเดินหายใจ ด้านสูติกรรมจัดอาหารให้ผู้ต้องขังตามหลักโภชนาการ และมีมุมปรุงอาหารอิสลาม จากนั้นไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลศรีสะเกษเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ 850 เตียง และเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายที่ให้การดูแลผู้ต้องขังเรือนจำจังหวัดศรีสะเกษโดยได้จัดให้มีห้องราชทัณฑ์ปันสุขรองรับผู้ต้องขังชายและหญิงจำนวน 2 ห้อง พร้อมกล้องวงจรปิดเฝ้าระวังความปลอดภัย ปัจจุบันมีผู้ต้องขังชายพักรักษาตัวด้วยอาการวัณโรค 2 คน และที่เรือนจำอำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษปัจจุบันมีผู้ต้องขังชายหญิงรวม 1,253 คนดำเนินงานเพื่อสุขภาพอนามัยของผู้ต้องขังคัดกรองประเมินสภาพจิตในระหว่างต้องโทษเกิน 1 ปี ปัจจุบันมีผู้ต้องขังป่วยจิตเวช 76 คนได้รับการดูแลรักษาทุกรายเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนพ้นโทษโอกาสนี้ตรวจเยี่ยมบริเวณด้านในแดนหญิงประกอบด้วยห้องแม่และเด็กมีผู้ต้องขังหญิงตั้งครรภ์ 3 คนไม่มีเด็กติดผู้ต้องขังทั้งได้ตรวจเยี่ยมเรือนนอนมุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุขและห้องกักกันโรค และที่โรงพยาบาลกันทรรักษ์เป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายที่ดูแลผู้ต้องขังภายในเรือนจำอำเภอกันทรรักษ์โดยจัดให้มีห้องราชทัณฑ์รักษาผู้ต้องขังแยกต่างหากปัจจุบันมีผู้ต้องขังเข้ารับการรักษา 5 คนนอกจากนี้มีผู้ต้องขังไปรับบริการล้างไตทางหลอดเลือดแบบไปกลับอีกจำนวนหนึ่ง
องคมนตรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในการประชุมเตรียมความพร้อมการจัดพิธีแสดงพระธรรมเทศนา เทศนาธรรม 4 ภาคทั่วไทยครั้งที่ 4 หนกลาง ที่อาคารสิริภักดีธรรมวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารนายจิรายุอิศรางกูร ณ อยุธยาองคมนตรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในการประชุมเตรียมความพร้อมการจัดพิธีแสดงพระธรรมเทศนา เทศนาธรรม 4 ภาคทั่วไทยครั้งที่ 4 หนกลางซึ่งกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 7 กรกฎาคม 2567 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์โดยโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยจัดให้มีการแสดงพระธรรมเทศนาเพื่อเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นการธำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาให้มีความมั่นคงเจริญสืบไปในจังหวัดสำคัญของแต่ละภูมิภาค การเทศนาธรรมสองธรรมาสน์เป็นการเทศปุจฉาวิสัชนา คือพระรูปหนึ่งเป็นผู้ถาม พระรูปหนึ่งเป็นผู้ตอบ โดยถามกันในเรื่องธรรมและเรื่องอื่นๆที่สอดคล้องกับสถานการณ์นั้นๆ เป็นการแสดงพระธรรมเทศนาที่มีมาตั้งแต่อดีตการ เป็นการสืบสานพระราชดำริในการสนับสนุนพระสงฆ์ให้มีโอกาสศึกษาพุทธธรรมชั้นสูง ซึ่งจะสามารถเข้าถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาได้ด้วยตนเอง และนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องจนแตกฉานในพระธรรม แล้วนำไปสั่งสอนพุทธบริษัทอย่างไม่ผิดเพี้ยน
ช่วงนี้ขอเชิญชมแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติของจังหวัดจันทบุรีค่ะ